สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าครับ ผมเป็นเกมนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลฮะ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนั่นเอง เริ่มต้นกันที่ไอปีศาจใหญ่อาร์เซนอลครับ เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ สามหนึ่ง บอร์นมัธชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป สองศูนย์ เชลซีครับแพ้คาบ้านให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์หนึ่ง ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็แพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งสาม แมนซิตี้ครับแพ้พลิกล็อกให้กับคริสตัลพาเลซไป สองสาม ด้วยกัน นิวคาสเซิลเสมอกับฟูแล่มไป ศูนย์ศูนย์ เวสต์แฮมครับแพ้ให้กับทางวัตฟอร์ดไป ศูนย์สอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยคาร์ดิฟซิตี้ครับแพ้แมนยูไนเต็ดไป หนึ่งห้า ด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้จ่าฝูงเป็นหงแดงลิเวอร์พูลฮะ เก็บไปทั้งหมด สี่สิบแปด คะแนน อันดับสอง แมนซิตี้ สี่สิบสี่ คะแนน อันดับสามเป็นสเปอร์ฮะ สามสิบเก้า คะแนน อันดับสี่เป็นเชลซี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับห้า อาร์เซนอลครับ สามสิบเจ็ด คะแนนเท่ากัน แล้วก็อันดับหกเป็นแมนยูครับ ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับ มาดูกันที่โซนท้ายตารางเลยดีกว่า อันดับที่ สิบแปด ตอนนี้เป็นเบอร์ลี่ฮะ มีอยู่ สิบสอง คะแนน อันดับ สิบเก้า ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ สิบ คะแนน แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ เป็นฟูลแลมครับ มีอยู่ สิบ คะแนนเช่นกัน ในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดครับ ตอนนี้เป็นของโอบาเมยองของอาร์เซนอลครับ ที่ซัดไปแล้วถึง สิบสอง ประตูด้วยกัน และเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบแปด ครับ ผมยังเหลืออีกหนึ่งคู่ครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเอง เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปครับ นัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลครับ ช่วงวัน Boxing Day นั่นเองฮะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ฟูลแลมจะพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ เบอร์ลี่เจอเอเวอร์ตัน คริสตัลพาเลซครับจะพบกับคาร์ดิฟซิตี้ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลฮะจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แมนยูเจอกับทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ สเปอร์เจอบอร์นมัธ ไบรตันเจออาร์เซนอล แล้วก็วัตฟอร์ดเจอกับเชลซี ก่อนจะปิดท้ายด้วยเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมครับ เซาท์แฮมป์ตันจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเอง ก็เดี๋ยวผลการแข่งขันจะเป็นยังไงครับ เมื่อเตะจบเราจะกลับมาอัปเดตกันใหม่นะครับผม และเดี๋ยวไว้เจอกันนัดหน้า สวัสดีครับ